ขอเปลี่ยน
เป็นลูกคนโตค่ะ ในครอบครัวที่คุณพ่อกับคุณแม่เป็นเหมือนเจ้าของอู่ซ่อมรถนะคะอู่เป็นรถมือสองนะคะแล้วก็มีอู่ซ่อมด้วยแล้วก็เหมือนมีสปา มีฟิตเนสไว้เหมือนรับรองลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเรียนจบโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ค่ะแล้วก็เลือกต่อที่มหาลัยเชียงใหม่ eco design ก็เริ่มมาจากตัว thesis อะค่ะเริ่มต้นเป็น product ชิ้นแรกอะค่ะเป็น thesis ส่งอาจารย์ตอนจบมหาวิทยาลัยอะค่ะแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะก็เลยเริ่มสนใจงาน eco ขึ้นมาเรื่อยๆจนพัฒนามาเป็นตัวลำโพงตัวนี้ค่ะ พอไปเรียนศิลปะจริงๆก็ไม่ได้วาดรูปเก่งอีกอะ <laughs> คือทำอะไรก็ไม่เก่งเลยสักอย่าง <laughs> พอเรียนก็เป็นคนไม่เก่งอะค่ะยอมรับว่าไม่เก่งเพราะว่าตอนอยู่เซนโยก็ไม่เก่ง พอจบมหาลัยมาก็ไม่เก่งแต่ว่าเหมือนแบบเราโชคดีที่เหมือนเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่มากกว่าแล้วก็เหมือนแบบไปต่อได้อะค่ะ จริงเรียนกราฟิกมาแต่ไม่ค่อยชอบกราฟิกเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าเหมือนอันนี้เข้าใจไปเองนะคะกราฟิกมันเป็นเหมือนการออกแบบในคอมพิวเตอร์ แล้วมันต้องพึ่งเครื่องปริ้นอะเพราะปกติอย่างอยู่หอจะไม่มีเครื่องปริ้นค่ะพอจะส่งงานทีก็ต้องเหมือนแบบไปปริ้นงานแล้วร้านปริ้นก็บางทีก็แบบเครื่องปริ้นเสียสีเพี้ยนอะไรก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเหมือนมาพึ่งเหมือนเราทำงานมาทั้งคืนอะแต่เครื่องปริ้นมันไม่ได้มันเราก็ส่งงานไม่ได้เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อะพอทำ thesis อะค่ะก็เลยคิดว่าไม่อยากทำกราฟิกเลยอยากทำเป็น product อย่างงาน product แพรจะไม่ค่อย sketch งานนะคะเราไม่ได้จบ product มาโดยตรงเราไม่รู้วิธีการ sketch เขียน dimension อะไรเท่าไหร่คือเหมือนเป็นการทดลองมากกว่าก็คือ sketch thesis จะไม่มีแต่จะเป็นการทดลองว่าเอาไอ้นี่มาประกอบไอ้นี่ถักออกมาผลเป็นยังไงแล้วแก้ออกมาเป็นอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำ product มันเป็นการสเก็ตโดยการทดลองเหมือนเราจับมันได้อะรู้สึกว่าเป็นงานที่จับได้มากกว่ากราฟิกที่เป็นแบบ2มิติอะค่ะ อย่างเริ่มต้น thesis ชิ้นแรกเลยอะค่ะ inspiration มาจากอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วฝนมันตกอะค่ะคือไปไหนไม่ได้แล้วก็เลยเหมือนแบบมีเวลานั่งอยู่ที่นั่นอะยังไงมันก็ไปไม่ได้เพราะว่ามันติดฝนนะคะ แล้วก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวมันมีไอ้ที่เป็นขวดแก้วอะค่ะขวดน้ำที่ร้านนะคะแล้วมีฝาปิดที่เป็นอลูมิเนียมแล้วมีพลาสติกติดอยู่อะค่ะแล้วเปิดแล้วเขาก็ทิ้ง แล้วเหมือนแบบฝนตกอะมันไม่มีอะไรทำอะก็เลยเหมือนแบบก็หยิบไอ้ตัวนั้นมานั่งดูอะค่ะว่ามันทำอะไรได้บ้างเพราะพลาสติกมันเนื้อดีอะมันยังเป็นแข็งแล้วก็สีขาวแบบขาวจั๊วเลยคนทิ้งแล้วอะไรเงี้ยแค่ดึงมาแล้วก็ทิ้งเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ้ยตรงนี้มันน่าจะมาทำอะไรได้ ก็เลยเหมือนนั่งคิดว่ามันแบบ มันรูปลักษณ์มันสวยดีนะพลาสติกก็เนื้อดีมันทำอะไรได้บ้าง จนออกมาเป็นไอ้นาฬิกาเรือนแรกอะค่ะก็คือ inspiration มาจากตรงนั้นนะคะ ทำเป็นนาฬิกาเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ กลับมากรุงเทพอยากทำงาน eco อยากทำกับดร.สิงห์เพราะเห็นดร.สิงห์เป็นเหมือน inspiration นะคะว่าเหมือนเก่งอะอะไรเงี้ยก็เลยเมลไปพอเมลไปแล้วก็ได้เมลตอบกลับมาว่าเหมือนเขาไม่ได้มีงานประจำรับนะแต่ว่าเขารู้จักกับพี่ท็อปอะค่ะท็อปพิพัฒน์ที่กำลังจะเปิด eco shop สนใจจะเอางาน thesis อันเนี้ยไปวางขายไหมนาฬิกาเนี่ยไปวางขายที่ร้าน eco shop ที่กำลังจะเปิด งาน thesis ธรรมดาค่ะแล้วจะมีคนให้เอาไปขายที่สยามเลยเหรออะไรเงี้ยเราก็ตื่นเต้นมากก็เลยลองเอาไปให้เขาดูอะค่ะ3เรือน3เรือนนั้นแล้วเหมือนเขาเลือกมาเรือนนึงแล้วบอกให้ทำต่อพอทำปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันต้องมีชื่อแบรนด์หรือเปล่ามันต้องมีชื่ออะไรที่มันเท่ๆหรือเปล่าเฮ้ยเราจะมีแบรนด์ของตัวเองแล้วนะเหมือนตอนแรกก็งงๆว่าเป็นนาฬิกาเฉยๆแต่พอขายปุ๊บเอ้ยมันต้องมีเหมือนยี่ห้อติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็มานั่งคิดว่าชื่ออะไรดี ก็ถามเพื่อนใน Facebook ถามใน MSN อะไรเงี้ยค่ะ ก็โหวตมาก็กลายเป็นชื่อรีแพร์ มันง่ายสุดแล้ว เขาคิดว่ารีมันเป็นเหมือนการนำกลับมาใช้ใหม่ บวกกับแพรที่เป็นชื่อของตัวแพรก็คือเหมือนเราจะทำงานสไตล์ของเราที่เราอยากได้อยู่แล้วมันไม่ได้ไปยึดติดกับสไตล์ของคนอื่นก็เลยคิดว่าเป็นชื่อรีแพรนี่แหละและรีแพรก็มีความหมายแปลว่าซ่อมก็คิดว่าโอเคค่ะ พอไปตั้งครั้งแรกนี่ตื่นเต้นมากก็คือพอไปสยามทุกครั้งก็จะเดินไปเช็คที่ Eco Shop ว่ามีคนมาดูไหมคะวันนี้มีคนมาดูกี่คนคะพี่แล้วมีคนถามไหมเขาต่อราคาหรือเปล่าหรืออะไรก็คืออยากขายอะอะไรเงี้ยแต่จนแบบวางไว้เดือนนึงแล้วอะไรก็ขายไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าบางทีต้องกลับมาคิดว่าแบบเรางาน eco งานรีไซเคิลมันขายได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยค่ะเพราะว่างานรีไซเคิลมันยากที่เราเอาขยะที่เขาทิ้งแล้วเอากลับมาทำใส่ไอเดียเข้าไปทำออกเป็น product แล้วเอามาขายเขาอีกทีหนึ่ง แล้วมันจะทำยังไงให้มันเหมือนชุบชีวิตขยะค่ะทำยังไงได้บ้างอะไรแล้วตอนนั้นมันประกอบกับเป็น มีโครงการปล่อยแสงของ TCDC อะค่ะว่าให้ส่ง thesis เข้าไปร่วมแสดงงานที่ Emporium อะค่ะก็เลยคิดว่าลองส่งเข้าไปดูเข้ารอบ1 ใน 100อะค่ะที่ได้โชว์ พอโชว์ปุ๊บแล้วเขาก็คัดเลือกเหลือ 24 ผลงานที่ได้ต่อยอดแล้วก็ขายจริงที่ TCDC Shop ค่ะแล้วแพทก็ติด1 ใน 24ก็ได้เหมือนเข้าโครงการต่อยอดได้ไปแนะแนวก็เอานาฬิกาเนี่ยไปคุยกับเขาว่าแบบ มันลองวางขายแล้วอะค่ะแต่มันขายไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเหมือนเราตั้งขายเท่าไหร่ก็บอกว่าให้ตั้งไว้1,200ค่ะแต่1,200นี่จริงๆก็ยังไม่ค่อยอยากขายเลยนะเพราะมันไม่คุ้มอะไรเงี้ยเพราะตัดยากมากแล้วคือทำแบบพอทำนาฬิกานี่คือวุ่นวายกันทั้งบ้านค่ะก็คือแบบกล่องนมเอาจากบ้านยายมาเขากินน้ำผลไม้ก็ขอมาเป็นถุงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบให้พี่ที่บ้านทำความสะอาดแม่ดูละครก็ตัดไปน้องทำดูละครไว้ก็ติดกาวอะไรเงี้ยค่ะคือวุ่นวายกันทั้งบ้านเลยแล้วก็คือแบบออกมา3เรือนนั้นก็คือแบบทุลักทุเลกันทั้งบ้านอะไรเงี้ยก็คิดอยู่แล้วแหละว่าคงไม่ทำนาฬิกาขายต่อเพราะมันยากมากอะไรเงี้ย TCDC ก็แนะว่า จะทำอะไรที่มัน เหมือนทำง่ายขึ้นไหมที่ทำให้มันง่ายขึ้นแล้วก็ขายได้ราคามากขึ้นมีฟังก์ชันการใช้งานที่มากขึ้นให้กลับไปคิดดูอะไรเงี้ยค่ะ พอเขาให้กลับมาคิดเราก็ไปที่ คือเข้าอู่รถเลยอะค่ะว่าเขามีอะไรเหลือบ้างแล้วก็มาคิดต่ออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คือมาเริ่มจากไอ้ตัวลำโพงเนี่ยได้เพราะว่าเป็นคนชอบฟังเพลงอะค่ะ แล้วก็คือเหมือนบางทีไปต่างจังหวัดแล้วก็จะพก iPod กับลำโพงคอมไปคู่หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็หาปลั๊กเสียบต้องหาปลั๊กเสียบแล้วก็ฟังได้แต่ในห้องที่โรงแรมอะไรเงี้ยบางทีจะออกไปทะเลไปข้างนอกเงี้ยมันถือไปไม่ได้ก็เลยคิดว่าถ้ามันมีลำโพงที่แบบ ก็ไม่ต้องดังมากไม่ต้องอะไรมากคือให้ใช้งานง่ายๆที่มันถือออกไปข้างนอกได้โดยที่แบบ ไม่ต้องใส่ถ่านมันจะมีไหมอะไรเงี้ยอย่างไอ้ตัวนี้ค่ะก็เป็นลำโพงจากขวดน้ำยาล้างมือค่ะขวดเหลือใช้แล้วก็คือเหมือนเราลองเอามาเจาะทำ ตรงก้นดูอะค่ะแล้วก็คิดว่าพอเวลามันตั้งมันก็ตั้งเป็นแบบเนี้ยแล้วเวลามันฟังมันก็เอียงมันนิดนึงแล้วก็เสียบกับเครื่องเล่น iPod ได้เลยคือมันเน้นการฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายค่ะก็คือเหมือน มันไม่ต้องมีปุ่มปิดเปิดหรืออะไรเลยค่ะก็คือฟังก์ชันเด่นของมันก็คือมีแค่สายอันเดียว คนใช้ไม่เป็นก็น่าจะใช้ได้ก็คือมันเสียบตูดแล้วก็ฟังได้เลยเร่งเสียงอะไรก็ไม่ได้เลยสักอย่างก็คือเหมือนเราเน้นว่าพกพาสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะเป็นขวดใสเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นอันล่าสุดค่ะ อันนี้เป็นกระติบข้าวเหนียวค่ะอันนี้ส่วนตัวแล้วแพรเป็นคนชอบงานพวกหัตถกรรม handmade อะค่ะรู้สึกว่ามันเหมือนเห็นคุณค่าของเขาอะแล้วก็คิดว่ามันกว่าจะทำมาได้มันนานนะอะไรเงี้ย แล้วก็ประกอบกับเหมือนบางทีมันเห็นแต่แบบ เป็นพวงกุญแจไทยแลนด์หรือเป็นอะไรที่มันแบบบางทีมันน่าจะมีของฝากเขาที่เหมือนเขาเอาไปใช้งานต่อได้จริงนะบางทีมันเห็นแค่เป็นพวงกุญแจบางคนก็เก็บไว้อย่างนั้นก็วางอยู่อย่างนั้นไทยแลนด์อะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเขาได้เห็นว่ามันเฮ้ยอันนี้อะไรคืออะไรแล้วเราก็มีอธิบายข้างหลังกล่องมันว่ากระติบคือคนไทยใช้ทำอะไรอะไรเงี้ยให้เขาเข้าใจว่าเป็นอะไรแล้วก็คาดผ้าด้วยผ้าขาวม้าไทยอะไรเงี้ยค่ะเลยคิดว่ามันเป็นน่าจะเป็นของฝาก ได้ ก็เป็นลำโพงตัวแรก ที่ลองทำขึ้นมา ตอนแรกคิดว่าลำโพงมันต้องมีสองอันเป็นสเตอริโอ ก็เลยลองทำขึ้นมาเป็น2ตัวค่ะ แต่จะทำจากใส่แกลลอนนม แต่พอทดลองทำออกมาแล้วก็อ่ะมีสายเก็บด้วยที่เก็บสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ทำที่เก็บสายทำจากไอ้ฝาขวดของน้ำอัดลมอะค่ะ แต่พอทำออกมาแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าต้นทุนมันจะพอไป TCC แล้วต้นทุนมันเพิ่มไป2เท่า แล้วเสียงมันออกจากด้านซ้ายกับด้านขวาคือคนละด้านกันอะมันก็เลยเหมือนเวลาเราตั้งด้านนี้ ด้านนี้มันก็ไม่ได้ยินอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าลองลดออกมาเป็นอันเดียวละกัน ลดต้นทุนแล้วไม่ต้องทำไอ้ที่นี่สาย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียง่ายอะค่ะ แล้วมันยังดูเป็นขยะอยู่นิดนึงก็เลยอ่ะเก็บเข้าไปอย่างนี้เลยดีกว่า นี่เป็นตัวที่พัฒนามาค่ะ ก็อันนี้เป็นอีกชิ้นนึงค่ะ ที่ทำมาจากพรมเหลือใช้ ตอนแรกทำงานประจำอยู่อะค่ะ ก็ออฟฟิศเขาไปช่วยจัดบูธ พอจัดบูธเสร็จเหมือนเรามีโอกาสได้ไปงานที่ก่อนงานมันเริ่มเนี่ยค่ะ เขาปูพรมกันแล้วก็คือตัดเศษที่มันเหลือจากขอบอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็จะกลายเป็นพวกอย่างเงี้ย เราก็เก็บมา แล้วก็มานั่งคิดทำอะไร ก็เลยทำเป็นเหมือนกระเป๋าหิ้ว เป็นลำโพงอะค่ะ ตัวนี้คือทดลองทำใส่ถ่านมาด้วย เพราะว่าหลายคนบอกว่าลำโพงมันเบาลองใส่ถ่านดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใส่ถ่านปุ๊บแล้วงบประมาณมันก็เพิ่มขึ้น เพราะมันต้องมีตัวขยาย ซึ่งตัวขยายก็แพงขึ้น แล้วเราก็จะต้องขายแพงขึ้นนะคะ แพงขึ้นแล้วมันก็จะไปสู้กับลำโพงพวกแบบที่มันเป็นมียี่ห้ออะไรเงี้ย คือเหมือนเราก็สู้ไม่ได้ แล้วตัวใส่ถ่านคือเหมือนเราทำ eco ด้วยค่ะ ทำของ green product ที่ลดโลกร้อน แล้วตัวถ่านเนี่ยมันเป็นตัวทำให้โลกร้อนเลย ก็คิดว่ามานั่งกลับมาคิดว่ามันผิด concept นะ คือตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะลดโลกร้อนทำอะไรให้มันง่าย ที่ไม่ต้องใช้ถ่านไม่ต้องอะไรไม่ใช่หรออะไรเงี้ย เราต้องมีจุดยืนค่ะ พอกลับมาที่จุดยืนตัวเองมันก็เลยคิดว่าเราไม่ต้องดังมากก็ได้ ฟังในห้องแต่ง่ายๆไม่ต้องใส่ถ่านละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็เลยพักไว้ก่อน ก็เดี๋ยวจะพัฒนาที่มันไม่ต้องใส่ถ่าน อันนี้ข้างหลังเป็นที่ใส่เครื่องเล่นด้วยค่ะ เวลาหิ้วไปไหนจะได้หิ้วไปได้เลย eco คิดว่าน่าจะเป็นการที่ช่วยประหยัดพลังงาน หรือว่าจะเป็นรีไซเคิลก็ตาม แต่บางทีไม่ต้องรีไซเคิลหรือเอาของเหลือใช้มาทำก็ได้ แต่ว่าการทำอะไรที่อย่าง การกดโถส้วมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเคยเห็นในทีวีเขาเอาน้ำขวดน้ำอะขวดน้ำลิตรไปตั้งไว้ เพื่อหลอกว่าให้มันเต็มแล้ว แล้วก็กด อย่างนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็น eco แบบบ้านๆเหมือนกัน คือทุกอย่างมันเป็น eco ถ้าเกิดเหมือนมันอยู่ที่ความคิดมากกว่าว่าเราใส่ใจมันมากแค่ไหน ถ้าเราคิดว่ามีแนวคิดที่มันจะประหยัดหรือจะช่วยโลกได้ หรือช่วยประหยัดพลังงานอะไรก็ตาม คิดว่าทุกอย่างเป็น eco ค่ะ มันใกล้ตัวกว่าที่คิดบางคนคิดว่า eco มันไกลตัวมันก็ไม่ใช่แพรเองไม่ใช่คนเก่งอะค่ะ เราไม่ปล่อยโอกาสมากกว่า โอกาสมันเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยรู้สึกว่าถ้าเราไม่เก่งเราต้องพยายาม บางคนที่เก่งอยู่แล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วพอแค่นั้นอะไรเงี้ย คิดบวกไว้อะแล้วก็พยายามตั้งใจ หาโอกาสแล้วอย่าไปทิ้งโอกาสที่มันมาค่ะแค่นั้นเองทุกคนทำได้อยู่แล้วขนาดแพนไม่เก่งแพนทำได้เลย
สุดยอดครับผมบอกแล้วครับคนไทยครับไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนนะครับเยี่ยมกู้ไปเลยครับเพราะพวกเรานั้นเรียกได้ว่ามีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศอยู่แล้วครับถ้าเกิดมีความตั้งใจสักเล็กน้อยรับประกันว่าชาติไทยของเราเจริญแน่นอนนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ก็เจริญอยู่แล้วครับแต่ว่าอยากให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาละครับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับอย่าลืมครับรายการของเราครับฝากไว้ด้วยนะฮะถ้าเกิดคุณเห็นอะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางครับอยากจะเปลี่ยนมันเข้าทีครับไม่สำคัญว่ามันจะใช้ได้จริงหรือใช้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเมื่อคุณได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ครับนั่นถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมกูนสุดยอดไปเลยนะครับผม ดูจากนาฬิกาโอ้โหเวลาหมดเวลาครับวันนี้พลากุ้งคงต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะครับกลับมาพบกับรายการขอเปลี่ยนได้ใหม่นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอ เปลี่ยน